เปิดเรตติ้งลมพัดผ่านดาวล่าสุดเหลือเท่านี้อั้มติ๊กยื้อไหวไหม เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนคลับต่างตั้งตารอคอยสำหรับละครเรื่องลมพัดผ่านดาวทางช่อง 7 HD นำแสดงโดยนางเอกตัวแม่อั้มพัชราภากับพระเอกตลอดกาลอย่างติ๊กเจษฎาภรณ์ กับการโคจรมาร่วมงานกันอีกครั้งในรอบ 18 ปี และเรตติ้งล่าสุดเมื่อวันที่ 11 กันยายนหล่นมาอยู่ที่ 2.7 ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรหรือเกี่ยวกับละครคู่ช่องคู่แข่งที่มาอย่างโหด ก่อนหน้านี้ลดพัดผ่านดาวได้เรตติ้งเปิดตัวไปสูงปรี๊ดอยู่ที่ 2.9 ถึงแม้ว่าเรตติ้งจะลดก็ยังต้องลุ้นกันต่อไปเพราะนี่เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นและเนื้อเรื่องก็กำลัง นุกเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลย